สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแบตเตอรี่ของ Amaron เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆจะถามบ่อยมากว่า Amaron เป็นแบตชนิดไหนนะครับAmaron เนี่ยทำแบตประเภทเดียวคือแบตประเภท SMF นะครับหรือ เป็นประเภท Maintenance Free นะครับ ชื่อประเภท SMF นะครับ SMF ในที่นี้ไม่ได้ว่าแบตไม่มีน้ำนะครับแบตข้างในก็ประกอบด้วยน้ำกรดนะครับ แต่ที่ข้อดีของ Amaron เนี่ย นอกจากแผ่นธาตุเป็นตะกั่วแล้วยังผสมแคลเซียมแล้วก็ silver ลงไปในแผ่นธาตุนะครับทำให้ SMF ของ Amaron เนี่ย จะใช้งานได้ทนกว่าแบต ยี่ห้ออื่นนะครับAmaron SMF เนี่ยจะมีอยู่2ซีรีส์นะครับก็ ซีรีส์แรกคือซีรีส์ Go นะครับซีรีส์ Go เนี่ยแผ่นธาตุจะผสมแคลเซียมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะรับประกันให้1ปีเต็มนะครับ และอีกซีรีส์หนึ่งคือซีรีส์ไฮไลท์นะครับซีรีส์ไฮไลท์เนี่ยนอกจาก เป็นตะกั่วผสมแคลเซียมแล้วยังใส่แผ่นธาตุเงินใส่เงินลงในแผ่นธาตุนะครับหรือผสม silver ลงในแผ่นธาตุนะครับก็ทำให้ยิ่งใช้ได้ทนมากขึ้นนะครับสำหรับAmaron Highlight Amaron Highlight เนี่ยจะรับประกัน2ปีนะครับ แต่ ที่ขายให้ลูกค้ามาเนี่ยหรือใครที่เคยลองใช้นะครับ Amaron Highlight ก็จะทนมากๆนะครับ ซึ่งบางลูกเนี่ยใช้ได้ถึง6ปีเลยนะครับแต่ตัวสินค้าเนี่ยทางบริษัทรับประกันให้2ปีเต็มนะครับ บางคนบอกเคลมยากอันนี้ผมขายมาเนี่ยถ้าเกิดเสียจากการใช้งานปกติเสียจริงนะครับ ไม่ใช่เสียจากสาเหตุนอกประกันนะครับ ทางบริษัทเนี่ยเคลมให้ทุกลูกนะครับไม่เคยปฏิเสธการเคลมเลยนะครับสำหรับ แบตเตอรี่ Amaron นะครับ มาดูรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับที่ใส่ในรถกระบะ เป็นรุ่น Amaron Go นะครับสเปครุ่นก็คือ 95D 31 รุ่นนี้จะทำทั้ง2รุ่นคือคู่ R คู่ L นะครับเป็นแบต 12 โวลต์ 85 แอมป์ฮาวนะครับ CCA วัดจริงอยู่ประมาณ 700 ถึง 750 CCA นะครับค่า C โรงงานแจ้งมาเนี่ยคือ 160 minute นะครับเจ้าตัวนี้สินค้ารับประกัน 1 ปี ขนาดความกว้าง 173 มิลความยาว 306 มิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วแบต 225 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 21 กิโลจะนิยมใช้กันในรถกระบะเป็นส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่เครื่อง 1,900 ถึง 3,000 ซีซีนะครับ หรือบางคนก็ไปเพิ่มขนาดแบตในรถเก๋งได้นะครับ อย่างพวกรถเก๋งพวกตระกูลโตโยต้าบางทีช่องใส่มันจะเหลือที่กว้างเขาจะใส่รุ่นนี้นะครับสำหรับรถที่ไปติดตั้งเครื่องเสียงเพิ่มที่ใช้ไฟเยอะๆนะครับวันนี้ทำไมพามาดูรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ แต่อายุการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าทนนะครับ มีหลายๆลูกเนี่ยที่ใช้ได้ประมาณ 4-5 ปีเลย อันนี้ Amaron ไม่ค่อยได้ทำสื่อโฆษณานะครับ แต่คนที่เคยใช้เนี่ยจะบอกต่อๆกันนะครับ ก็จะใช้ได้ทนนะครับ บางทีก็ไม่ยอมเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ ก็จะใช้ยี่ห้อเดิม มาดูกันในรุ่นนี้ คือที่เอามาเนี่ยวันนี้ผม เจอรถลูกค้านะครับ ที่เปลี่ยน Amaron รุ่นนี้ไป 2 คันนะครับ แต่ละคันเนี่ยใช้ได้นานนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้รับประกัน 1 ปี คือรุ่น Amaron Go 95D คันแรกเนี่ย ใช้ได้ถึง 53 เดือนหรือ 4 ปีกับ 5 เดือนเลยนะครับ ส่วนคันที่2เนี่ยใช้ได้เกือบ 4 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้า 2 ท่านเนี้ยใช้รถอะไรกันนะครับ ซึ่งใช้แบต Amaron รุ่นนี้นะครับ อันนี้มาดูคันแรกก่อนนะครับ เจ้าคันแรก ตัวนี้โอ้โหสภาพแบตนี่สติกเกอร์เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ของ Amaron Go ตัวนี้นะครับ ไปดูกันว่าติดตั้งไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ติดตั้งไปตั้งแต่พ.ศ. 2017 นะครับ เดือนมกราคม ปัจจุบันเนี่ยพ.ศ. 2021 นะครับ ก็เดือนพฤษภานะครับ ก็อยู่ได้ทั้งหมด 53 เดือนหรือ 4 ปีกับ 5 เดือนนะครับ ก็ถือว่าทนมากๆนะครับ วันนี้เพิ่งกลับมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ไปดูกันว่าลูกค้าท่านแรกเนี่ยใส่ใน รถกระบะรถ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้ ลักษณะการติดตั้ง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ติดตั้งลักษณะนี้ อันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ ก็คือโฉมเดียวกับ Toyota Vigo เลยนะครับ ใส่ รุ่น Amaron Go 95D 31 คู่ L นะครับ ก็ลูกค้าก็จะใช้ตัวไหนได้ทนก็จะใช้ยี่ห้อเดิมรุ่นเดิมนะครับ ก็เลยวันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าไปก็จะเป็น ตัวเดิมนะครับของ Amaron รุ่นนี้นะครับ ก็ไปดูอีกคันหนึ่ง จะเป็นลูกค้าท่านที่2นะครับ อันนี้สติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับ ก็ไปดูกันว่าติดตั้งไปเมื่อไหร่นะครับ อันนี้พ.ศ. 17 เหมือนกันนะครับ เดือน 10ปัจจุบันเนี่ยพ.ศ. 21 เดือน 5 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทนนะครับ อันนี้ใช้ได้ 43 เดือนเลยนะครับ 3 ปีกว่านะครับ เกือบ 4 ปีนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกนี้นะครับ Amaron Go 95D 31 ขั้ว L นะครับ ตัวนี้ใส่ในรถกระบะนะครับ Nissan Navara รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะการวางแบต การติดตั้งกันนะครับ ก็จะเป็น Amaron Go 95D 20 95D 31 ขั้ว L นะครับ การวางของใน Nissan Navara ลักษณะนี้นะครับ ท่านที่2นี้ก็ไม่ยอมเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ ก็เอารุ่นเดิมของ Amaron ตัวนี้นะครับ ไปดูสเปคอย่างละเอียดกันนะครับ ว่ารุ่นนี้จะใส่ในรถอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ที่นิยมใส่กันก็คือตัวรถกระบะ Toyota Vigo นะครับ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 ใส่ได้นะครับ แล้วก็ใน Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 2.5 แล้วก็พวก Pajero ก็ใส่ได้นะครับ แล้วใน Toyota Fortuner ก็ใส่ได้นะครับ พวกใน Nissan Navara นะครับ แล้ว Isuzu Dmax ก็ใส่กันได้เกือบทุกรุ่นของรถนะครับ ตั้งแต่เครื่อง 1.9 2.5 3,000 นะครับ แล้วก็รถ พวก mu-x mu-7 ก็ใส่ได้นะครับ